คือมันก็มีทั้งแบบว่ามันไม่ใช่กระเพาะปลาจริงมันเป็นหนังหมูนะแพงไปอะไรไปอย่างเงี้ยนานาจิตตังจะให้ถูกปากทุกคนมันยากนะคือทุกอย่างเลยมันต้องมีความแตกต่างนะมีรสชาติของตัวเองอย่าไปเถียงกับลูกค้าดีที่สุดถูกใจก็มาทานอีกไม่ถูกใจก็ผ่านเราเป็นคนขายเนาะเขาชมแล้วก็ดีใจแหละเขาว่าเราก็ปรับปรุงแค่นั้นแหละที่ร้านเนี่ยขายกระเพาะปลานะโบราณเปิดมา50กว่าปีแล้วนะครับรสชาติแล้วก็ความเก่านะฮะเราขายมานานแล้วก็มีลูกค้าประจำนะฮะเด็กๆนี่โตไปแล้วมีครอบครัวแล้วก็พาครอบครัวมาทานอาเจกบัดดีอาโกบัดดีอย่างเงี้ยปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมันเยอะใช่ไหมช่วงนี้คนก็มาตามรอยเยอะนะหลานม่านี่ใช้ location ที่นี่จริงๆเราวันขายเนี่ยประมาณ100กว่าเนาะ4หม้อหมดแล้วก็เลิกเลยจบ ผมชื่อพงษ์นะครับร้านกระเพาะปลาน้ำขันหรือกระเพาะปลาขันโค้กครับเปิดมา50กว่าปีแล้วนะครับคือที่บ้านค้าขายมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยทำทานกันนะฮะแล้วก็พอช่วงหนึ่งเนี่ยออกมาทำขายข้างนอกขายไปขายมาก็มีคนเริ่มมาทานเรื่อยๆนะฮะก็เลยทำเป็นอาชีพครับที่บ้านเป็นยี่ปัวนะขายน้ำขายอะไรเงี้ยเราจะมีขันโค้กซึ่งขันโค้กเนี่ยเป็นของที่ทางบริษัทโค้กให้มาแต่ปัจจุบันมันไม่มีแล้วเป็นขันมีเนียมขันโค้กที่เราใช้อยู่อย่างเงี้ยประมาณ40ปีนะแล้วเราก็เอามาเสิร์ฟกับน้ำโค้กเวลาคนมารีวิวเขาเรียกกระเพาะปลาขันโค้กหรือกระเพาะปลาน้ำขันนะครับ ที่ร้านเนี่ยขายเป็นกระเพาะปลานะแต่จริงๆเนี่ยใช้หนังหมูทำไม่ใช่กระเพาะปลานะครับเมื่อก่อนเนี่ยลักษณะแบบนี้จะขายตามพวกงานวัดหรือว่าเป็นโรงงิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครทำขายใส่ถั่วงอกใส่เส้นหมี่ส่วนผสมก็จะมีหน่อไม้หนังหมูคอไก่เลือดไข่ไก่นะครับที่นี่เราขายเนี่ยมันเป็นเข้มข้นนะมันเป็นเหมือนโบราณจะไม่เหมือนน้ำใสไม่เหมือนอะไรเงี้ยครับกระเพาะปลาเนี่ยข้างนอกเขาขายกันเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกระเพาะปลาเฉยๆเนาะแต่ของเราใส่เส้นหมี่ใส่ถั่วงอกมันก็คือกึ่งๆคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวด้วยมันผสมกันระหว่างรสชาติของก๋วยเตี๋ยวกับกระเพาะปลากับราดหน้าอย่างเงี้ยรวมๆ50 บาทกับ60 บาทธรรมดา50พิเศษ60นะจริงๆเราวันขายเนี่ยประมาณ100กว่าเนาะประมาณ4หม้อหมดแล้วก็เลิกเลยจบ ทำไงให้ขายดีเนาะให้คนติดใจแล้วก็มาอุดหนุนเราอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นรสชาติแล้วก็ความเก่านะฮะเราขายมานานแล้วก็มีลูกค้าประจำนะฮะแต่มาอาศัยก็ต้องแบบว่าการบริการเรื่องรสชาติเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับให้คนที่ไปทานแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาทานอีกอย่างเงี้ยครับแถวนี้เนี่ยมันจะเป็นชุมชนเยอะมีเด็กๆเยอะก็ขายกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนปัจจุบันเนี่ยเด็กๆนี่โตไปแล้วมีครอบครัวแล้วก็พาครอบครัวมาทานลูกค้าก็เจอยกมือไหว้กันอ่ะอาเจกบัดดีอาโกบัดดีอย่างเงี้ยมันก็กินจนแบบมันคล้ายๆว่ามันเหมือนเป็นกึ่งๆเพื่อนด้วยนะปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมันเยอะใช่ไหมคนก็จะย้อนรอยช่วงนี้คนก็มาตามรอยเยอะนะหลานม่านี่ใช้ location ที่นี่ขายโจ๊กนะทำร้านโจ๊กนะตอนนี้ก็มีทั้งต่างชาติทั้งอะไรมาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลยก็มาทานกันมาเที่ยวกันมาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็มีคนทั้งถูกใจไม่ถูกใจเนาะมันแล้วแต่ความชอบอะฮะคนชมก็มีคนว่าก็มีนะว่ากันตามตรงๆนะก็อย่างนี้ฮะเราเป็นคนขายเนาะเขาชมเราก็ดีใจแหละเขาว่าเราก็ปรับปรุงแค่นั้นแหละคือมันก็มีทั้งแบบว่ามันไม่ใช่กระเพาะปลาจริงมันเป็นหนังหมูนะหรือไม่ก็แพงไปอะไรไปอย่างเงี้ยนานาจิตตังแล้วแต่ผู้บริโภคว่าเราจะเลือกอะไรไงอย่าไปเถียงกับลูกค้าดีที่สุดถูกใจก็มาทานอีกไม่ถูกใจก็ผ่านเท่านั้นจะให้ถูกปากทุกคนมันยากนะ จริงๆเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยากทำอะไรทำให้มันจริงจังนะเลือกสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็ศึกษาแล้วก็หาทำเลแล้วก็ลองดูมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะมันได้เริ่มต้นน่ะมันก็จะดีคือทุกอย่างเลยมันก็มีความแตกต่างนะมีรสชาติของตัวเองมีส่วนผสมของตัวเองดูถ้าได้ไปเที่ยวตลาดพลูลองแวะทานดูนะครับมาลองดูบรรยากาศที่ตลาดพลูแล้วมาท่องเที่ยวดูร้านเราเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟตลาดพลูนะครับหรือไม่ก็เข้าซอยเทิดไทย 23 มาเห็นรางรถไฟเนี่ยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาประมาณ 10 เมตรถึงร้านเลยครับอยู่ริมรางรถไฟเลยครับร้านนี่เปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะเปิดประมาณ 9:30 น.ร้านปิดนี่ประมาณบ่าย 2:30 นแล้วกันครับเบอร์โทรนะครับ 0931276845